สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบท้องถิ่นเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไปสำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดกันข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดโจทย์ถามว่าระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณวงเล็บฉบับที่สี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่การติดต่อราชการให้ดำเนินการด้วยระบบ สารบรรณอิเล็กทรอนิกส์เป็นหลักมีผลใช้บังคับตามข้อใดช้อยมีดังนี้ตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปขอไข่ตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปขอควายเมื่อพ้นกำหนดเก้าสิบวันนับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษา งองูเมื่อพ้นกำหนดหนึ่งร้อยแปดสิบวันนับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษา จอจานวันที่หนึ่งมกราคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบห้าเป็นต้นไป ข้อนี้ตอบข้อไหนครับ <coughs> ข้อนี้โจทย์ถาม ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณฉบับที่สี่นะครับที่มีการแก้ไขนะครับการติดต่อราชการให้ดำเนินการด้วยระบบ สารบรรณอิเล็กทรอนิกส์เป็นหลักมีผลใช้บังคับตามข้อใดก็คือ เฉลยข้อคอควายนั่นเองเมื่อพ้นกำหนดเก้าสิบวันนับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษา อธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณพศสองพันห้าร้อย ฉบับที่สี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ลงวันที่ยี่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเป็นการสมควรแก้ไขเพิ่มเติม ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกเพื่อรองรับและสนับสนุนการปฏิบัติ การปฏิบัติงานสารบรรณด้วยระบบ สารบรรณอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเติมข้อสองระเบียบนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วัน ถัดจากวันประกาศในราช ในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปเว้นแต่ข้อ เจ็ดและข้อสิบให้ใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนดเก้าสิบวัน นับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป และ ข้อแปดให้ใช้บังคับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไป ข้อสิบให้เพิ่ม ความต่อไปนี้ในหมวด ความต่อไปนี้ เป็นหมวด ห้าระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ ข้อ แปดสิบเก้าทับหนึ่ง ข้อ แปดสิบเก้าทับสอง ข้อ แปดสิบเก้าทับสาม ข้อ แปดสิบเก้าทับสี่ ข้อ แปดสิบเก้าทับห้า แห่งระเบียบสำนัก นายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกนั่นเองก็คือในหมวดที่ห้านะครับ ระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์นะครับท่านก็ลงไป อธิอ่านเพิ่มเติมในข้อ แปดสิบเก้าทับหนึ่ง ข้อ แปดสิบเก้าทับสอง ข้อ แปดสิบเก้าทับสาม ข้อ แปดสิบเก้าทับสี่ ข้อ แปดสิบเก้าทับห้า นะครับ ซึ่งมีการเพิ่มเติมใน หมวดที่ห้านะครับว่าเขาเพิ่มเติมสาระสำคัญเรื่องอะไรบ้างนะครับก็คือสำหรับข้อนี้ คำตอบก็อยู่ ตรงนี้นะครับก็คือให้ใช้บังคับ เมื่อพ้นกำหนดเก้าสิบวัน นับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษานั่นเอง เป็นต้นไปนะครับ สำหรับข้อนี้ข้อหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด จึงตอบเมื่อพ้นกำหนดเก้าสิบวันนับแต่วันประกาศ ในราชกิจจานุเบกษานั่นเองการติดต่อ ราชการให้ดำเนินการด้วยระบบ สารบัญอิเล็กทรอนิกส์เป็นหลักนะครับนั่นท่านก็ลงไปทำความเข้าใจ ดูนะครับ มีการเพิ่มเติมข้อ แปดสิบเก้าทับหนึ่ง แปดสิบเก้าทับสอง แปดสิบเก้าทับสาม แปดสิบเก้าทับสี่ แปดสิบเก้าทับห้านะครับท่านก็ลองไปทำความเข้าใจดูว่าเขาเพิ่มเติมในสาระสำคัญอะไรบ้างนะครับท่านสามารถติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบในข้อต่อๆไปได้ที่ช่องทาง YouTube นะครับชื่อบัญชีว่าแนวข้อสอบท้องถิ่นโดยประพันธ์ เวารัมย์ ช่องทาง TikTok นะครับชื่อบัญชีภาษาไทยก็ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ภาษาอังกฤษชื่อบัญชีว่าแอทประพันธ์สองห้าสองสาม แอท พี อาร์ เอ พี ยู เอ็น สองห้าสองสาม ท่านสะดวกช่องทางไหนติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบในข้อต่อไป ต่อไปได้ตามช่องทางที่ท่านสะดวกนะครับสำหรับวันนี้เราเฉลยข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ